เรื่องกฏแห่งกรรมและกรรมฐานแก้กรรมได้อย่างไร ขอท่านทั้งหลายได้ตั้งใจฟังธรรมสืบไป คำว่ากฏแห่งกรรม แปลว่ากฎ แปลว่าดัน และผลักดัน กรรม แปลว่าการกระทำ แต่ละลาย แต่ละรูปไม่เหมือนกัน ทำดีก็ดันไปทางที่ดี ทำชั่วก็ดันไปทางที่ชั่ว กฎตัวนี้คือกฎแห่งกรรมชาติ กฎแปลว่ากดไปและดัน ขึ้นมา ถ้าหากว่าเรามีคุณธรรมได้อบรมมาดีแล้ว จะดันและผลักไปในทางที่ดีมีปัญญา ถ้าการกระทำของเราไม่สมควรแก่การสมน้ำสมเนื้อ เพราะจิตใจที่อบรมมาไม่ดี มันจะดันไปในทางที่ไม่ดี และกดให้จมลงให้ต่ำลงไปโผล่ที่ไม่ดี บางคนไม่สนใจในเรื่องกรรมดีกรรมชั่ว ต้องการอายุมั่นขวัญยืน ต้องการให้มีความสวย ความงาม ผิวพรรณผุดผ่อง ต้องการให้สุขภาพอนามัยดี และต้องการให้กิจการสำเร็จตามเป้าหมาย แต่เขาไม่ได้สร้างเหตุดีที่จะส่งให้ผลอายุยืน กลับทำให้อายุสั้นไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เบียดเบียนชีวิตเขา เคียดแค้นผูกพยาบาทริษยา รับรองผู้นั้นจะอายุสั้นพลันตายตั้งแต่อายุน้อย การเกิดเป็นมนุษย์แสนจะยากลำบากเหลือเกินที่จะเกิดมาโสภาภาพ มีหน้าตาดียิ่งหายากที่สุด ท่านต้องมีญาณมา มีปัญญามา มีวิชามา มีความรู้ของมนุษย์ คือมีคุณสมบัติของมนุษย์ครบคือคุณธรรม มีศีลห้าครบจึงจะเกิดเป็นมนุษย์ที่โสภาได้ บางคนมีศีลมาไม่ครบ มีคุณสมบัติไม่ครบ เกิดมาขี้ริ้วขี้เหร่ บางคนเกิดมาง่อยเปลี้ยเสียขา บางคนตาบอดหูหนวก บางคนแถมยังปัญญาอ่อนอีก บางคนเฒ่าแก่ชราเป็นอัมพาต บางคนมีทานดีมาตั้งแต่ชาติก่อน ก็มาเกิดเป็นลูกมหาเศรษฐีมั่งมีสีสุข แต่เมื่อชาติก่อนเขาได้ทำการเบียดเบียนสัตว์มา ชาตินี้จึง3 วันดี4 วันไข้ เข้าโรงพยาบาลไม่พัก มีเงินก็ช่วยไม่ได้ บางคนไม่ได้สร้างเหตุแห่งปัญญามา ถึงเกิดเป็นลูกเศรษฐี เงินก็ช่วยซื้อวิชาไม่ได้ เงินก็ช่วยให้ลูกเรียนเป็นด็อกเตอร์ไม่ได้ เพราะสิ่งใด เพราะทำบุญมาไม่ครบนั่นเอง บางคนบ้านใหญ่โตราวกับวัง แต่กินข้าวกับน้ำตาไม่เว้นแต่ละวัน หลายท่านเพิ่งเริ่มเข้ามาปฏิบัติไม่กี่ชั่วโมง จึงอาจจะไม่ลึกซึ้งถึงขั้นที่จะดูหน้าดูตาก็จะรู้ได้ ดูคนให้ดูหน้า ดูโหงวเฮ้ง การแนะแนวไม่ใช่มาถึงวัดสอนบุญ บาป ทำบุญไปสวรรค์ ทำบาปไปนรกเท่านั้น การสอนแนะแนวถึงกรรมฐาน แก้กรรมได้อย่างไร ใครเอาไปใช้ปฏิบัติเป็นประจำจะแก้กรรมได้จริงๆ ถ้าใช้ไม่จริงก็เหมือนถ้วยชา เขาให้มาแล้ว เอาไปใส่ตู้เก็บไว้ ไม่ค่อยใช้ให้เป็นประโยชน์เลย ตัวเรานี้มีประโยชน์มาก แต่ใช้ตัวไม่เป็น ไปใช้ในเรื่องไร้สาระเสียมาก ไม่ให้เป็นประโยชน์ต่อตัวเอง เกิดมาเสียชาติเกิด ไม่ประเสริฐล้ำเลิศ ไหนๆจะตายจากโลกไปก็ต้องมีความดีติดตัวไปด้วย และทิ้งความดีไว้ในโลกมนุษย์ คือความดีเป็นตรา ถ้าใครทำกรรมฐานได้ลึกซึ้ง จะรู้เหตุผลของชีวิตได้อย่างดีที่สุด เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวัน แก้ไขปัญหาเกิดขึ้นเฉพาะหน้าด้วยกรรมฐาน บางคนชอบไปหาหมอดู หมอดูบอกว่าต้องสอบได้ที่หนึ่ง แต่ปรากฏว่าสอบตก หมอดูว่าสอบตกกลับสอบได้ เพราะเราขยัน เราต้องสร้างความดีให้ดวง หาใช่ดวงทำให้เราดีไม่ ต้องสร้างอยู่เฉยๆได้ดีได้อย่างไร มันต้องเกิดจากการกระทำ คือกฏแห่งกรรมนั่นเอง การสร้างความดีให้กับดวง ก็คือการสร้างศีลสมาธิปัญญาให้เกิดแก่ตัวเรา แล้วเราจะตลบอบอวลทวนลม ผู้ที่มีสมาธิจะเป็นคนขยันหมั่นเพียร และเป็นผู้มีปัญญา คนที่มีปัญญาแหลมลึก แหลมหลักต้องมีสามคม 1. คมกริบ ไว้ภายในจิตไม่บอกใคร แสดงออกในเมื่อมีความจำเป็นจะต้องใช้ 2. คมคาย มันยังเป็นหลุมเป็นบ่อไม่เสมอ ก็เอาบุ้งมาแทงอย่างนี้เป็นต้น 3. คมสัน มันต้องใช้ขวานตอกย้ำลงไป จึงจะเข้าที่ให้เรียบร้อย นี่จะมีเป็นลักษณะคือศีลสมาธิปัญญาครบ ศีลคือสถาปนิก ออกรูปแบบพื้นฐานให้คนชอบ สมาธิคือวิศวกร รู้วาระจิต รู้จักน้ำหนัก รู้จักชั่งตวงวัด รู้จักวาระจิตของคนในฐานะอย่างไร ควรทำกับเขาอย่างไร รู้จักกาลเทศะ รู้จักบาป รู้จักบุญ รู้จักคุณ รู้จักโทษ รู้จักสิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ นี่วิศวกร ปัญญาคือนายช่าง ลงมือทำทันที มิได้รอรีแต่ประการใด ถ้าใครเป็นทั้งสถาปนิก วิศวกร และนายช่างแล้ว รับรองคนนั้นเอาตัวรอดปลอดภัยในอนาคต บางคนเกิดมาแต่ชาติก่อน นิสัยดีมีปัญญาในโลกมนุษย์นี้ เขาจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง จึงจะเกิดในบ้านยากจนก็สามารถเป็นรัฐมนตรี หรือเป็นใหญ่เป็นโตได้ เพราะสติปัญญาที่สร้างมาแต่ชาติก่อน การเจริญวิปัสสนากรรมฐานจะรำลึกชาติได้ รู้กฏแห่งกรรมที่ผ่านมา จะแก้ปัญหากรรมที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าในกิจประจำวันของเราได้ ถ้าใครเจริญวิปัสสนากรรมฐานโดยต่อเนื่อง สร้างความดีให้ติดต่อกัน สร้างความดีถูกตัวถูกบุคคล ถูกสถานที่ ถูกเวลาต่อเนื่องกันเสมอต้นเสมอปลายแล้ว คนนั้นจะได้รับผลดี 100% และจะเอาดีในชาตินี้ได้แน่นอน ไม่ต้องรอถึงชาติหน้า ถ้าเรานั่งสมาธิหายใจยาวๆ มีกรรมฐานเป็นการพักผ่อนในร่างกายในตัว เช่น 1 นาทีหายใจ 18 ครั้ง กำลังนอนหลับเหลือ 15 ครั้ง ถ้าเราทำสมาธิปกติเหลือ 15 ครั้ง ก็เหมือนได้หลับไปแล้ว มันไม่อ่อนเพลียแต่ประการใด จะมีพลังจิตสูง ต่อสู้เหตุการณ์และปัญหาได้ ด้วยการฝึกฝนกรรมฐานนี่แหละ เพราะฉะนั้นกรรมฐานแปลว่าการกระทำในฐานกายที่เป็นที่ตั้งของสติ พอท่านทั้งหลายทำจนได้ดวงตาเห็นธรรมวิเศษบางประการคือ ได้ศีลสมาธิลึกซึ้งในจิตใจ ท่านจะเห็นความดีในจิต รำลึกถึงบุพการีได้ สามารถรำลึกชาติได้ จะไม่ลืมพ่อลืมแม่ ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ จะสนิทสนมกลมเกลียวกันกับครูบาอาจารย์ ผู้ที่มีพระคุณทั้งหลาย นักปราชญ์ท่านสอนไว้ว่า ถ้าเราให้อะไรใครจะไม่นับไม่จำ แต่ใครให้อะไรเรา แม้น้ำถ้วยเดียว เราก็กำหนดจดจำไว้ได้ เราจะไม่ลืมบุญคุณของเขา อย่างนี้จะเกิดขึ้นกับนักกรรมฐานที่ซึ้งใจ เพราะเหตุนี้เราไม่หวังผลตอบแทน แล้วบุญกุศลจะสนองแก่เราเอง เงินไหลนอง ทองไหลมา จะคิดอ่านทำอะไรก็ได้ผลสำเร็จตามเป้าหมายทุกประการ มีแต่ความเจริญ จะได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ชื่นใจไม่มีการทะเลาะวิวาทกัน จะมีแต่สิ่งที่เป็นมงคลในบ้านนี้ บางคนเข้าใจว่าคนอื่นคงเหมือนเรา และเราเหมือนคนอื่น เขาเหมือนไม่ได้ เพราะแตกต่างกันด้วยกฏแห่งกรรม เหมือนกันไม่ได้ การแต่งกายก็ไม่เหมือน บางคนชอบทรงนั้น บางคนชอบทรงนี้ แต่ถ้าเคยชอบอย่างไร ใช้อย่างอื่นก็ไม่พอใจ ไม่สบายใจ เป็นที่การฝึก เราเคยทำอย่างนี้แล้วไปทำอย่างนั้น มันก็ทำไม่ได้ ก็ธรรมชาติ เพราะกฏแห่งกรรมนี้มันแยกประเภทของสรรพสัตว์เหมือนกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นการกระทำของแต่ละท่าน เราดูได้จากตัวเรา สังเกตได้จากตัวเรา เจริญกุศลภาวนามีหน่วยกิตครบ เราจะรู้ได้เองว่าตัวเรามีปาณาติบาตติดมา 60% เราต้องรับใช้หนี้ในชาตินี้แน่ ถ้าเราเจริญกรรมฐาน เราจะรู้กฎแห่งกรรมได้ ตอนมีเวทนา คนไหนอดทนต่อเวทนาได้ กำหนดผ่านเวทนาได้ เราจะรู้ได้ว่าทุกข์ทรมานที่ผ่านมานั้น ไปทำกรรมอะไรไว้ มันจะมีกรรมอะไรมาแทรกซ้อน มันจะบอกเราเอง นี่แหละท่านทั้งหลาย ทำให้มันจริง จะเห็นจริง ทำไม่จริง จะเห็นจริงได้อย่างไร ต้องเห็นจากตัวเราออกมาข้างนอก เรารู้ว่าเรามีเวรมีกรรมประการใด ก็ใช้หนี้โดยไม่ปฏิเสธทุกข้อหา จิตอโหสิกรรมได้ ยินดีรับเวรรับกรรมได้ โดยไม่มีปัญหาใดๆ ผู้ปฏิบัติธรรม ถ้ามีเวทนาต้องสู้กำหนดให้ได้ ปวดท้อง ปวดขา หรือปวดตรงไหน ปวดหนอ ตายให้ตาย เดี๋ยวท่านจะเห็นกรรม เมื่ออดีตชาติท่านทำอะไรไว้จะโล่งใจนะ ท่านจะดีใจ เดี๋ยวท่านจะได้แก้กรรมด้วยการแผ่เมตตา อโหสิกรรม ข้าพเจ้าจะไม่ปฏิเสธกรรมทุกข้อหา นี่กรรมฐานแก้กรรมอย่างนี้ ขอให้ทุกท่านมุ่งมั่นในการปฏิบัติกรรมฐาน เพื่อการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พบเจอแต่ความเจริญในทุกๆด้าน ด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ และปฏิภาณ